5 งานเหล่านี้นะครับเปิดรับสมัครคนแบบไม่จำกัดอายุ ตำแหน่งแรกครับ Assistant Production Manager ที่กลุ่มบริษัทจันวานิชซึ่งเขานะครับก็เป็นผู้ให้บริการสิ่งพิมพ์เพื่อป้องกันการปลอมแปลงแบบครบวงจรครับ ตำแหน่งที่ 2 เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายพื้นที่เช่า ที่บริษัท Allied Global Management ประเทศไทยจำกัด โดยดำเนินกิจการด้านการลงทุนและบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ ตำแหน่งที่ 3 ครับ ผู้ช่วยวิศวกรการผลิตที่บริษัท High Tech Apparel จำกัด ซึ่งเขานะครับก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปครับ ตำแหน่งที่ 4 ครับ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือ 2 ที่บริษัท Platino Motomobile จำกัด ซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วก็ให้บริการหลังการขายสำหรับรถยนต์ BMW ครับ และสุดท้ายครับ Service Technician ที่บริษัท Rentokil Initial ประเทศไทยจำกัด โดยเขานะครับก็ให้บริการกำจัดสัตว์รบกวน แล้วก็บริการด้านสุขอนามัยภัณฑ์ครับ ซึ่งทุกคนนะครับก็สามารถค้นหางานที่ไม่จำกัดอายุเพิ่มเติมได้ที่ JobThai ครับ ส่วนใครที่สนใจงานที่เราเอามาฝากนะครับก็สามารถเข้าไปสมัครได้ที่ Bio หน้าโปรไฟล์ JobThai ครับ